เท่า ตาผัดออกง่ากะถินมาพาลงน้องพักจะเทียไป เออ หามหน่อย หามเอ้ย หาม หามหน่อย โอ้ย แม่นนอนคือซ้อมตายเดี๋ยวนี้ <laughs> เออ อาปุ๊กไหมล่ะอาปุ๊กกัน อ๋อเนี่ยเนี่ยโอ้ บาจิตตัวว่าไฟใหม่ยามันโตนห่านสนอก เอ๊ะจังไหนเด็กตัวไหนอะละเด็กตัวไหน บอกผู้บอกพวก โอ้ยจะมานอนคักนอนแน่แต่ ใครจะดอกระดนตีนอนเขามาล่ำนอนในเสียงโกนดังก็นี่ <laughs> เอา หมอแค่เสียงต้นยาวๆเจ้าก็นะหมอบัดเนี่ย ไม่กำลังกินกำลังนอนจะยาเปล่าไหมล่ะยาเปล่ายาเปล่า มันเฉอนอนตัวนี้เนาะ ว่าถ้าเอาเสียงก่อมันงำเสียงพ่อลูกมันงำเสียงพ่อ ไอ้สุหานมันก็คือบ้าห่าวปะนี่บัดปุกข้านี่เสือนอนจะได้สาวใส่ของมับมับลงมาดีไหม ท่านน่ะกับเบิ้งเอาน้องเอานุ่งนั่นน่ะก็ได้ ปาด